สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจัดอันดับ สิบ สุดยอดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง สิบ อันดับยอดสัตว์อันตรายสำหรับมนุษย์นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่า สิบ อันดับนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูที่อันดับที่ สิบ เลยดีกว่านะครับ อันดับที่ สิบ เนี่ยเป็นวัวแอฟริกา วัวแอฟริกาเนี่ยถ้าหากว่ามันเจอผู้รุกรานก่อนนะครับ มันก็จะพุ่งชาร์จก่อนทันที เอาแค่ว่ามีน้ำหนักตัว หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แล้วมีเขาแหลมหนึ่งคู่ ถ้าเจอแค่ตัวเดียวอาจจะเคราะห์ดีรอดชีวิตได้ แต่ถ้าเจอเป็นฝูงมันกรูเข้ามาแล้วครับ รับรองได้เลยว่าโดนเหยียบร่างแตกร่างแหกแน่นอนนะฮะ อันนี้ก็เป็นอันดับ สิบ ของเรา เราไปดูที่อันดับ เก้า ของเราเลยนะครับ อันดับ เก้า ของเราก็คือหมีขั้วโลกนะครับ แน่แหละครับทุกคนว่าจริงๆแล้วมันอาจจะดูน่ารักนะครับ ดูเหมือนในการ์ตูน แต่ถ้าอยู่ในสวนสัตว์นะ มันถึงจะดูน่ารัก แต่ในป่าในขั้วโลกของจริงเนี่ย ถ้าเราไปเจอมันที่บ้านของมันแล้วนะครับ บอกเลยถือว่าโคตรอันตรายนะครับ หมีตัวนี้นะฮะ เพราะมันสามารถพุ่งเข้าชนเราก่อนที่จะใช้อุ้งเท้าตบได้นะครับ แล้วเท้าแหลมมาก ฟันคมมาก เอาง่ายๆ คือเจอเป็นตายครับ ไม่ต้องคิดหนีถ้าไม่มีปืน อันดับที่แปดนะครับ ช้างแอฟริกาดัมโบนะครับ โอ้โห นี่เป็นช้างที่เราเคยเห็นในการ์ตูนนะฮะ น่ารักน่ารักก็ตามนะครับ แต่เจ้าพันธุ์ดัมโบเนี่ย เขาบอกว่ามันดุร้ายไม่ธรรมดานะครับ เพราะปีหนึ่งเนี่ยมีคนตายเพราะเจ้าช้างพันธุ์นี้มากกว่า ห้าร้อย คนทั่วโลก เพราะน้ำหนักมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์ เรียกว่ามันเป็นสัตว์อันตรายนะที่น่ารักที่สุดของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะครับ อันดับที่เจ็ดของเราคือจระเข้น้ำเค็มนะครับ ไอ้นี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ อันตรายแน่ๆฮะ ถ้าไปแช่น้ำในทะเลสาบอยู่นานๆ เพราะมันชอบซ่อนอยู่ในหนองน้ำนะครับคอยเหยื่อผ่านมา จากนั้นตะปบลากลงน้ำก่อนที่จะขย้ำคุณจนใครก็ไม่สามารถจำสภาพได้นะครับ เพราะกลายเป็นศพแล้ว อันดับที่หกนะครับ สิงโตแอฟริกา สัตว์ชนิดนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดของนักล่านะครับ บนสุดของห่วงโซ่อาหารอยู่แล้วครับ ของสัตว์บก เพราะทั้งใหญ่โตว่องไวนะครับ และค่อนข้างจะแรงเยอะ ฟันก็ยังคมกริบ ว่ากันว่าแค่แมวตัวใหญ่ก็เกือบจะเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบได้เหมือนกับสิงโตเลยทีเดียวนะฮะ อันดับ อันดับสี่ครับ แมงกะพรุนออสเตรเลียนะครับ ย้ำนะครับว่าแมงกะพรุนออสเตรเลีย พิษของมันนะครับถือว่าอันตรายสุดๆ ด้วยหนวดที่มีจำนวนมากนะครับ และยาวกว่า สิบห้า ฟุตเนี่ย เชื่อไหมนะครับว่าหนวดแต่ละเส้นเนี่ยสามารถฆ่าชีวิตมนุษย์ได้กว่า หกสิบ คน หนวดน้อยๆเล็กๆเนี่ยฮะ ฆ่าคนได้ตั้ง หกสิบ คนนะครับ ก็คือถ้าไปว่ายน้ำไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรโดนหนวดฟาดเขาปึ๊บคุณดองแน่นอนฮะ ไม่ต้องสืบเลยเลยนะครับ อันนี้ก็เลยอยู่ในอันดับสี่ฮะ โหดกว่าฉลามอีก อันดับสาม งูเห่าเอเชียนะครับ แม้ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยมีพิษนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอันตรายกว่างูสายพันธุ์อื่นนะฮะ งูเห่าเนี่ย โดยสถิตินะครับ คนถูกงูกัดตายเนี่ย ห้าหมื่น คนต่อปีนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นสัตว์อันตรายสำหรับมนุษย์แล้วนะครับ แค่ตัวเลข ห้าหมื่น นี้ก็คงไม่ธรรมดาแล้วเนาะ อันดับสองนะครับ กบพิษ กบพันดาร์ตนะครับผม กบตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกบประเภทที่มีพิษที่ทำให้คนตายได้ถึง สิบ คนนะฮะ คุณคิดดูว่ากบตัวเท่านิ้วก้อยจัดการคุณได้ สิบ คนน่ะ ก็ คิดดูครับอันนี้ก็เลยได้อยู่ใน list ของชาร์ตที่สองนะฮะอันดับหนึ่งนะครับบอกเลยว่าตัวนี้แม่งร้ายกว่าเสือแน่นอนนะฮะเป็นสัตว์ที่หลายๆคนคาดไม่ถึงครับผมเองก็ยังคาดไม่ถึงเลยนะครับยุงครับยุงนี่แหละครับที่มันกัดเราอยู่ทุกวันเนี่ยฮะผมจะบอกยุงแต่มันไม่ใช่ยุงทุกชนิดนะบางชนิดเนี่ยก็แค่กัดเจ็บๆนะครับแต่บางชนิดเนี่ยร้ายกาจต้องพยายามเลี่ยงเอาไว้ยกตัวอย่างก็คือยุงลายนะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นพาหะนำโรคสู่มนุษย์ได้นะครับซึ่งปีปีนึงเนี่ยมนุษยชาติของเราเนี่ยครับพบว่ามีคนตายเพราะยุงเนี่ยประมาณสองล้านคนเลยทีเดียวต่อปีนะฮะสัตว์ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสัตว์ตัวเล็กๆและทรงอานุภาพมากครับเลยได้มาอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสิบอันดับก็จบลงไปแล้วนะครับถ้าหากว่าใครคิดต่างนะครับหรือว่ามีอะไรจะแนะนำนะครับสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่าใครถูกใจแล้วก็ชอบใจนะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยและกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ